เอาละในวันนี้เราจะเอาตัว deck นี้เนี่ยไปทำให้ชาวบ้านหัวร้อนกันครับ ก็เป็น Whim of Chaos เนาะเอ่อที่จ่ายคอร์สห้าแล้วจะแบบสุ่มคอร์สการ์ดบนมือทั้งสองฝั่งนะครับระหว่างหนึ่งถึงสิบนะเอ่อแล้วจะเป็นแบบนี้ทั้งเกม ซึ่งเราจะมีการ์ดใหม่ด้วยนะครับก็คือ Midelo เนาะเออใบนี้เนี่ยไอตอนร่างธรรมดามันจะเป็นการ์ด search แต่ถ้าเป็นร่างที่ Transmute เนี่ยมันจะเป็นจ่ายเจ็ดจั่วห้าแล้วก็ลดคอร์สการ์ดใบที่จั่วมาให้กลายเป็นศูนย์อะไรประมาณนั้นนะครับ มันคือ imagination realize แต่ว่าเงื่อนไขยากกว่า แต่ก็คือมันก็ทำให้แบบตัว deck นี้เนี่ย มันมี imagination realize ถึง หก ใบใน deck ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เราจะทำให้คนมือพังได้มากแค่ไหนปะบิชอป
私は
เทนไคโนฮานะ
永遠に輝く平穏の祈り。
เราไม่ไม่อยากเก็บ D shift เราจะเก็บใบนี้ได้ อืม ก็อันนี้เนาะ Force Golem ได้จูโน่เหรอ อืม
手を抜かす。
Whim of Chaos ก็เล่นคลาร์กไป แล้วก็กดผ่าน Gift of Repose จูโน่เนาะ
完全無欠の調合を。
อืม turn หน้าจะได้แบบวีมสบายๆหน่อย ก็ เออ
テネボイアに断罪を。
เขาเบลโลฟอนมา
邪悪を払います。二への会、恐れず苦難を貫く。
เราทำอะไรมันไม่ได้ด้วย Whim of Chaos ไป แล้วก็ชื่อต่างกันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บ Midelo อีกตัวไว้
試してやろう。証明する。
อืม หวังว่าเขาจะมือเน่า ถ้าเกิดว่ามือไม่เน่าเราเราตัวแตกแน่นอน เบลโลฟอนมันมากอแปด damage แล้วอะหกเจ็ดดิเออเจ็ด damage โอ้โอ
やるな。先生とでも呼んでくれ。
อันนั้นให้หิวเนาะ
闇よ、去りなさい。
手加減は苦手なんだ。
เดี๋ยวนะ มันบวกหนึ่งบวกหนึ่งเฉพาะพวก พวกตัว academic เนาะไอตัว เวอร์ดิเลียเนี่ย
よく見とけ。
โอ้โอผมโดนเจ็ด damage
やるな。
ตรงนี้ เรามีต่อไหม บนมือเขา หวังว่าจะไม่มีนะ Ice Crusher
苦難を貫く。
โอเค เลือดเหลือเก้า อืม Midelo ตัวนี้จ่ายสี่ ก็ จั่วการ์ดห้าใบ โอ้ โอ้ อันนี้โคตรดีเลย ก็ Familiar Pack แล้วก็อันนี้อ่ะมันบอกว่า เอ่อ เพิ่ม stack บนบอร์ดเนาะ ทำลายได้หนึ่งตัวใช่ปะ เอ่อ เวลา Evo จะทำลายมอนหนึ่งตัว แล้ว add stack สอง ซึ่ง ผมอยากลงไอ้ อันนั้น ผมอยากลง Goddess สองใบ เพราะงั้นผมก็จะ trade ตัวนี้ออกไปตัวหนึ่ง
おごっ
แล้วก็ Goddess
帰りますよ。
แล้วก็ Goddess
帰りますよ。
ไฮรินเนี่ย <laughs> โอเค เจ็ดเจ็ด สี่ตัวบนบอร์ดตอน turn หก แถมเขาโดนป่วนมือด้วย เขาจะทำยังไง <laughs> โอเค Ice Crusher สองตัว
やるな。
อีกตัวหนึ่ง trade อันนี้เนาะ อ๋อเหรอ โอ้ เซตอันนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะ โอ้แต่ยังไงบอร์ดเราก็พังอยู่ดีเนาะ เคเคเค สุดท้ายเขาก็พังบอร์ดเราได้ เลือดเหลือสิบห้า เอ่อ <laughs> ผมรีมือเลยดีกว่าไหม มือนี้ไม่น่าจะพังบอร์ดนี้ได้ ยกเว้นแต่ต้องปาเวอร์เบรกซึ่งจ่ายแพงไป รีมือแล้วแล้วกัน เอาละได้อะไรบ้าง ได้ออส ได้ Imagination Realize เอ่อ ยังอันนี้ ไม่ได้อยู่ดี
虚構を上げる。
受け取って。
ยังพังบอร์ดนี้ไม่ได้อยู่ดี ผมอาจจะตัวแตกได้นะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามัน ว่ามันจั่วไม่ดีอะ อ้าวดีชิป <laughs> ซาโทบุบโย ก็ Unbody Wish เอ่อ copy อันนี้ เราต้องการสอง turn เพราะงั้นป่าเลย ก็ Prophet of Creation
約束の日さ。
แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนะ เราไม่มีการ์ดทำลายบอร์ดเนาะ อ๋อ เรามีแค่ D chip เพราะงั้นก็ Prophet อีกตัวหนึ่ง
予言の時だ。約束の日さ。
แล้วก็ D chip ซาโทบุวายโย <laughs> การ์ดแม่งขี้โกงใช่ไหม
予言の通りだ。
ไป ยี่สิบแดม ตูม ว้าว
私は
เทนไคโนฮานะ
エスコートを頼むよ。
Whim of Chaos เราอยากได้มือนี้อยู่ มือโอเคอยู่ ก็มีคิเมราไว้ยิงบอร์ดเนาะ ก่อนอื่นก็เล่นคลาร์ก <coughs> เขาไม่ทำอะไรด้วย turn หนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาเป็น เขาเป็นสายไหน ปกติทั้งแฮร์ริสทั้งอะไรนะ เวียนเจียน ไม่ใช่แรดมันก็แบบ เอ่อ มีการ activate อะไรสักอย่าง turn หนึ่ง
運の満ち引き、役を呼ぶ。
อ๋อ ก็เป็นแฮร์ริสเนาะ <coughs> ไหนดูซิใบนี้บอกว่าอะไร เอ่อ ยิงสาม damage ใส่ random enemy follower แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบเนาะ เป็นการ์ดที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย ไอตัว เอ่อ อะไรนะ คิเมราเนี่ย ไอตอนที่มันอยู่ใน rotation อะ ผมไม่เคย ผมไม่เคยเล่น deck ดินใน rotation เลย ใน Unlimited ก็ไม่เคยลองเอามาใส่
はい、
อืม
確かに。
เลยลืมเอฟเฟกต์มันไปบ้างแหละอ่า思い出すのは君の歌、会話よりも鮮明だ。君にあるんだよ。いつも探すんだよ。思い出すのは君、君がいた。歌い笑う顔が鮮明だ。どこに行ってしまったの。ずっと見てたいよ。
運の満ち引き、役を呼ぶ。
でも最後に見たいのはきっともう君の夢の中、もう一度また聞かせてくれよ。聞きたいんだ。もっとさんはけ怪獣の歌。
完全無欠の調合を。はい、
まだ消えない夢の歌と泣いて。君がいつも
確かに。いただくよ。
歌う怪獣の歌。まだ消えない。口ずさんでしまうよ。骨僕が眠れない夜に手を伸ばせ、眠らない夜をまた伸ばして。
ファーストワン、アンド。
眠くないまだに
いざいざ坂間く運を引け。
そんな日々でいたいのにな。こいつに眠れない夜に手を伸ばせ、眠らない夜のまた伸ばして、眠くないまだねそんな夜に歌怪獣の歌。
いつかは。ディーラー交代。
見せたい未来は繊細で過ぎてく。君にはどっかんだ君へ
悪魔降臨、人をつなり。
落ちてく。 <laughs> ลืมลืมเนื้อร้องละไม่รู้ว่าที่ร้องก่อนหน้านี้แม่งร้องถูกด้วยหรือเปล่า <laughs> เพลงมันติดหูเว้ยแล้วแบบ เออ
何？
คือคือเป็นคือเป็นเพลงที่ผมไป
怒りを感じる。
ฟัง VTuber เขาร้องไงแล้วแบบ
おつなるもの欲のサイン。
เชี่ยแม่งโคตรเพราะ เออ เอาละเรา ทำอะไรได้บ้าง จูโน่ได้ จูโน่กิน ไอ้นี่ไหม อันนี้โจการ์ดหนึ่งใบเนาะ ผมว่า ผมว่าเก็บอัน Unbody Wish ไว้ได้ กิน Frost Golem ลงจูโน่
完全無欠の調合を
แล้วก็ อีโวและเทรดเนาะ
試してやろう。完成目指し証明する。ご利用感謝。
แล้วเอา Unbody Wish ก๊อปไอ้ Imagination Realize すべての私 Imagination Realize เจ็ดใบ สุ่มกระชากันให้มันไปเลย
悪魔降臨、人をつなり。
ดูสิ มันจะมีอะไรดีๆให้เราไหม ถ้ามันเป็นคอร์สใหญ่เกินก็ก็สวยอยู่
あなたが望んだ。
ตอนที่วีมันสุ่มคอร์สให้อะ เออ deck Handless มันก็ไม่ได้รับผลกระทบจากไอ้ตัวอันนี้ด้วยเนาะ
その欲をやるな。
โอโอฟูมูลลีฟเหรอ
最大効率
อืมไม่ใช่สินะ
君はここまでだ。
ขีมีว่าโคโคมาเดะ
オツなる者の欲のサイン。
ไหนดูสิสุ่มได้เลย อืม คอร์สหนึ่งสามอันอะ <laughs> ก็ อันนี้ Prophet of Creation ลงไปเลย
予言の時だ。約束の日さ。
แล้วก็คอร์สหนึ่งไปที่สอง ได้คิเมร่าด้วย ว้าว ก็ปาวีมไป แล้วก็ ลงคิเมร่าคิเมร่ามันให้อะไร Summon Arctic Chimera แล้ว ถ้าเกิดว่า Earth Rise สามมันจะอันนี้เนาะ แต่ก็ไม่มีดินขนาดนั้น แล้วก็อีกรอบหนึ่ง <laughs> ว่ารุ่ยนะ จัง เฮ้ย ไปเลยโปรเฟต เอื้อ ไอ้เหี้ยพองี้แหละผมถึงเกลียดดีชิป การ์ดมันขี้โกงชิบหาย